ราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกใช้เนื้อนอเนื้อเป็นเนื้อไทยวากิวของเรา สวัสดีครับผมเชฟหนึ่งนะครับจากห้องอาหารริบรูมแอนด์บาร์โรงแรมแลนด์มาร์คนะครับตำแหน่ง Executive Sous Chef เป็นผู้ช่วยของเชฟฟิลิปดูแลห้องอาหารริบรูมแอนด์บาร์นี้ครับผม ห้องอาหารนี้นะครับจะเป็นสเต็กเฮาส์สไตล์ฝรั่งเศสนะครับเมนูส่วนใหญ่จะเป็นสเต็กนะครับก็จะมีหลากหลายมากหมูปลาไก่แล้วก็เนื้อสเต็กต่างๆนะครับถ้าจะให้นึกถึงเมนูของ Rib Room and Bar นะครับก็จะเป็นเนื้อสเต็กครับเพราะเราจะมีเนื้อสเต็กหลากหลายมากตั้งแต่เนื้อเกรดปานกลางนะครับจนเกรดสูงที่สุดรวมทั้งนอเนื้อด้วยนะครับเนื้อไทยวากิวจากบริษัทนอเนื้อครับวันนี้ขอแนะนำเมนูสามอย่างสามจานนะครับ ตัวนี้เราจะใช้เนื้อของบริษัทนอเนื้อนะครับเป็นเนื้อจากสกลนครไทยวากิวนะครับ เป็นหลายส่วนด้วยกันจากจานแรกนะครับตัวนี้จะเป็น silver shank ชาบูก็เป็นเนื้อส่วนของน่องแก้วนะครับก็จะให้ความนุ่มมากนะครับเสิร์ฟกับซอสงาแล้วก็ซอสพอนสึนะครับ ส่วนจานที่สองจานนี้นะครับจะเป็นเซอร์ลอยคือเนื้อสันนอกนะครับ เราจะเสิร์ฟเป็น surf and turf คู่กับ tiger prawn นะครับกุ้งลายเสือนะครับกับชีสซอสนะครับซอสฟองดูครับส่วนจานที่สามตัวนี้เราจะใช้เป็นเนื้อ ribeye นะครับคอนเซปต์เนื้อจานนี้นะครับคือเนื้อมาจากภาคอีสานของประเทศไทยใช่ไหมครับแล้วก็ออกแบบส่วนประกอบให้เขามาจากทางภาคอีสานอย่างเช่นนะครับเสิร์ฟกับจิ้มแจ่วนะครับข้าวจี่แล้วก็สลัดข้าวโพดที่ปรุงรสชาติคล้ายๆส้มตำนะครับ คือจากที่เราได้ขายเนื้อสเต็กมาเยอะมากใช่ไหมครับเราก็จะมีเนื้อ หลายระดับต่างๆเท่าที่เคยพูดไปตอนแรกนะครับแต่พอเราเห็นเนื้อตัวนี้นะครับเขามีมันแทรกเทียบเท่าได้กับเนื้อยุโรปเกรดดีๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกใช้เนื้อนอเนื้อเป็นเนื้อไทยวากิวของเราเพื่อเป็นการสนับสนุนเกษตรกรไทยของเราด้วยนะครับ